สวัสดีครับทุกคนมาบอกปลาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา6 โมงเช้าครับแต่ตื่นแต่เช้าปกติครับ ถึงหลายจะนอนดึกบอกลาก็ตื่นแต่เช้าได้ครับนอนแล้วก็ตื่นเช้าครับนอนดึกก็ตื่นเช้าครับ แต่ผมชื่อว่าคนขยันนะตัวทุกคนว่าเวลา ตอนนี้เวลา6 โมงเช้าฝนตกบึ้มบึ้มตั้งแต่เมื่อคืนครับคุณครับเดี๋ยวติดตามให้มึงครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกินไปโรงเรียนคือเก่าล่ะครับทุกคน วันนี้ได้เมนูซุปเปอร์เขียกับไข่ต้มกับทอดปลาทูครับมื้อนี้ครับ ทุกคนว่าพวกลาเก่งแต่เฮ็ดกินหลายหน้าพวกลาเป็นเฮ็ดแล้วครับมื้อนี้พวกลาก็เลยจะมาซุปมะเขือครับทุกคนมาครับมาครับเบามากไว้เลยครับมันสิสวยครับ นี่บกเขือปลาร้าผงชูรสข้าวคั่วหอมผักชีแล้วก็ปลาทูครับแล้วก็ น้ำปลาครับมาครับมาเริ่มกันเลยครับทุกคนปลาทูใส่ครกก่อนครับ ของงูนี่ที่แม่เตรียมให้เหมือนเดิมคุณล่ะครับแต่ว่าจะบอกลาเตรียมตรงลูกจะตี3คุณล่ะครับ เติมปลาทูแล้วก็เอาบกเขือใส่ครับ1 2 3 4ตายทุกคนโคกแตกครับทุกคน สงสัยสีแห้งดีเกินไปครับตำจนทะลุทะลวงครับ โอ้ยบอกปากขอเนื้อเตียงโคกคนเด้อโคกแตกครับ ตำไปตำมาโคกแตกเลยครับขนาดปากกาไม่ได้ตำแห้งครับ อันนี้ตำแห้งปันใดก็ว่ามีทางแตกครับเพราะว่ามันเป็นโคกหินครับ
เพลง ลูก
ปรุงแล้วครับปรุงแล้วครับผงชูรสข้าวคั่วปลาแดกปลาร้าครับ ปลาแดกปลาร้าก็ใส่ไปเลยครับ ไปกี่ก่อน
สำนั่นก่อนลูก
น้ำปลานิดนึงแม่บอกเด้อ
ครับ พอ
บักพริกผงครับใส่น้อยเดียวนะครับเดี๋ยวเด็กหน่อยจะเผ็ดครับ ซุปบกเขีย ฝีมือน้องเกียวเด็กบุรีรัมย์ ลูกลาขอชิมฝีมือเจ้าของก่อนนะครับว่ามันเสร็จปะครับ แซ่บครับ แซ่บทุกอย่างแหละครับบ่มีหยังบ่แซ่บหรอกครับ คนๆ นี่ มาครับ มากินข้าวกับบักหล้าครับ ซุปมะเขือไข่ต้มครับ แซ่บๆ นำกันเด้อครับ ยามมื้อเช้าครับ
จริงอะ เอาของมา
มันเป็นอหย่างที่เข้ากันมากเลยครับ ซุปมะเขือกับไข่ต้มครับ เสียดายบ่ได้ไปหาผักครับ ฝนมันตกคักโพดครับ
หอม ขึ้นไป
กินบ่เบิดซ้ำครับทุกคน อิ่มคักอิ่มแน่ครับ คลิปนี้บักหล้าก็แค่นี้นะครับ บักหล้า เพราะว่าบักหล้าจะต้องไปโรงเรียนแล้วครับ ใส่เสื้อกันฝนไปโรงเรียนนะครับ บักหล้าไปโรงเรียนเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนเลยนะครับ